ครับจริงๆแล้วคุณผู้ชมผมบอกเลยต่อให้วันนี้ทั้ง5คนดูแล้วบอกว่าเก๊แฟนคลับของบอยก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ต้องแท้ขณะเดียวกันถ้าเขาบอกว่าแท้แฟนคลับของโอ๊ตต้องบอกว่า ไม่ใช่มันเก๊ คือมันเป็นเรื่องแบบนี้จริงๆคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งนะอันนี้ผมพูดแบบเป็นกลางๆที่สุดเลยนะผมจะบอกเลยว่า อะไรก็ตามแต่เนี่ย เรามีความจำเป็นต้องเห็น องค์จริงก่อน
ถูกต้องครับ
ต้องเห็นองค์จริงซะก่อนไอ้การที่เราไปพูดหรือเห็นจากรูปเนี่ย บางทีมันบอกไม่ได้
ใช่ครับ
มันต้องเห็น องค์จริงๆนะฮะถึงจะเข้าใจว่าอ๋อทำไมคนนี้ถึงคิดแบบนี้คนนี้ถึงคิดแบบนี้อะไรแบบเนี้ย
คือการถ่ายรูปน่ะสีแสงเงาด้วยนะฮะ
ต่อให้จะถ่ายเป็นหลายมิติมาเนี่ยมันก็ไม่เท่าเห็นองค์จริง
ใช่ถูกครับ
ถูกต้องครับ
แล้วมันอย่างนี้อันนะคุณหนุ่มนะเหรียญนี้เท่าที่ผมสังเกตในโซเชียลอะไรเนี่ยเหรียญเลื่อนเนี่ยมันมีด้วยกัน3บล็อก3พิมพ์นะ3แบบแล้วกันแบบที่1ก็คือพิมพ์นิยมผ่าปากอะนึกว่าฮะ
ครับ
ที่เป็นเหรียญทองคำผ่าปากเหรียญอัลปาก้าเหรียญทองแดงอะไรพวกนี้แบบที่2ก็คือจะตื้นกว่าแบบแรกหน่อยหนึ่งผ่าปากเหมือนกันนะ ชุบนิกเกิล
ครับ
แบบที่3ก็คือไม่ผ่าปากแล้วก็ด้านหลังก็แบบนี้
ครับ
เพราะฉะนั้น บางคนเนี่ยเอาด้านหลังของแบบที่3ไปเปรียบกับแบบที่1ซึ่งมันเปรียบกันไม่ได้หรือเอาด้านหน้าความลึกของแบบที่3ไปเปรียบกับแบบที่1เนี่ยไม่ได้เพราะมันคนละบล็อกแม่พิมพ์กัน
ครับ
คนละความลึกความอะไรเลยกระบวนการทำเนี่ยก็ต่างกันแล้วนะครับถึงแม้จะเป็นการปั๊มเหมือนกันแต่ว่ามันคนละบล็อกแม่พิมพ์เอาไปเปรียบกันไม่ได้ นะฮะนี่เหรียญทองคำเหรียญเนี่ยที่บอกเอ๊ะทำไมมันตื้นว่าอะไรเงี้ยคือมันอยู่ที่ปริมาตรของทอง
อันนี้ดูข้างอันนี้คือเทียบสองข้างเลยนะฮะ อันนี้คือเทียบกันเลยเทียบรอยตัดเลยนะฮะระหว่างเหรียญอัปปาก้าใช่ไหมฮะนี่
ครับ
กับทางฝั่งของเหรียญทองนะครับคือนี่เทียบรอยตัดเลย เชฟเท่ากันไหมครับป๋าครับ
นะฮะ
เชฟเท่ากันไหมฮะ
จริงๆแล้วเหรียญทองคำเนี่ยแหละฮะ ในความรู้สึกของผมฮะ ยังไงก็ต้องบางกว่า
ครับแล้วเชฟวงรอบฮะ
วง
ขนาดเหรียญ
ขนาดเหรียญเท่ากันครับ
ขนาดของเหรียญ เท่ากันเลยนะฮะ
เท่ากันครับ
เพราะวันนั้นเนี่ยทางฝั่งของตัวคุณโอ๊ตเนี่ยติดใจว่าขนาดเหรียญน่าจะเล็กกว่าแต่อันเนี้ยวัดเลยอันนี้องค์จริงเอาอัปปาก้าองค์จริงเนี่ย มาเทียบเลย เท่าไหมฮะ เท่านะครับ เท่าแล้วนะฮะ เนี่ยครับคืออันนี้ เป็นปรมาจารย์ของการดูพระนะฮะ อยู่ในแวดวงดูพระมาเนี่ยโอ้โห หลายสิบปี
ผมก็30 กว่าปีผม
ครับ
ทำตำราด้วย
รู้ก็ 30 กว่าปีเนาะ
ใช่ตำราก็31 ปีแล้วอะ
ครับ เนี่ยฮะ
จริงๆภาพ หลวงพ่อทวดชุดนี้มันไม่น่ามีปัญหาอะไร ไอ้ที่ยากกว่านี้ที่ตัดสินมายังมีเยอะแยะ
ครับ
เรายังสามารถที่จะ
ทำไมเหรียญข้างกระบอก
แกะได้
เหรียญข้างเลื่อยไม่มีตัวตัดเขายังตัดสินกันได้
อืม
ยิ่งมีตัวตัดนี่ยิ่งจบไงง่ายเลยฮะ
คือเหรียญเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ถ้าดูแล้วเนี่ยเป็นเหรียญปั๊ม รอยตัดอันเดียวกันแล้วความคมชัดมี ลักษณะสีทองเก่ามันก็หนีไม่พ้นนะ แล้วถ้าเส้นรอบวงเนี่ยมันเท่ากันก็คือจบอันนี้เท่ากันจริงๆเอาคุณหนุ่มลองวัด
เท่ากันนะฮะ วันนั้นผมวัดแล้วครับ
เท่าไหม
เท่ากันไหม
เท่าครับ ผมวัดแล้วผมเท่า
ตรงนี้พวก
แสดงมาจากบล็อกเดียวกัน
เราไม่ได้ข้องใครออกใครครับเราให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะแล้วก็หนึ่งอย่างน้อยสุดคนดูเนี่ยก็ได้ความรู้และหนึ่ง
พิมพ์เดียว
มันเป็นครูชนิดหนึ่งที่สอนให้วงการพระเนี่ยว่าการจะอะไรก็ตามแต่อย่าด่วนตัดสินใจ นะใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับการวิเคราะห์อะไรอย่างบางอย่างเนี่ยนะครับนะฮะ แล้วก็มาทะเลาะกันมันไม่เกิดประโยชน์ครับนะฮะ
คือพระเนี่ยนะฮะ เราต้องรู้ว่าถ้าเหรียญเนี่ยควรจะดูตรงไหนตัวตัดสำคัญ ก็เช่นกันพระกรุผ้าอะไรก็ช่างตัวตัดข้างๆก็มีความสำคัญ แต่เพียงแต่ว่าตรงข้ามอย่างนั้นเอง อย่างเหรียญเนี่ยต้องเหมือนกันทุกกระเบียด แต่พระกรุถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่นะไม่เก๊ทั้งคู่ก็ต้องมีองค์หนึ่งอะไรครับนะเพราะการตัดใช้มือตัด มันจะไม่เท่ากัน
ครับ
นะมันจะต่างกัน
คือมันอาจจะมีจุดที่บอกเอ๊ะทำไมขอบมีรอยมนรอยอะไรอย่างเงี้ยจริงเหรียญทองคำเวลาเขาปั๊มแล้วเนี่ยนะครับก็มีการแทงเก็บตะไบเหรียญเลื่อนที่มีผ่าปากนะใช่ไหมเหรียญที่ห่วงเชื่อมนะ
ครับ
ผมเคยได้มานะขอบเนี่ยช่างเก็บซะจนไม่เห็นรอยตัดเลย
ไม่มีเลย
ครับ
ก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าโดยธรรมชาติความแปรเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีแล้วก็ด้วยความที่เหรียญเนี่ยมันมีก็ที่ผมสังเกตในจุดเดียวผมจะดูตรงกระหนกด้านขวา กระหนกด้านขวามันจะมีเส้นบังคับพิมพ์เส้นเวลา ตั้งแต่แกะเหรียญแรกๆเนี่ยมันจะอยู่ในกระหนกยาวเป็นน้ำตกผมเรียกขนแมวขนเม่นอะไรก็แล้วแต่ตัวเนี้ยถ้าหากว่าเหรียญนี้จะถอดมาเนี่ยเหรียญทองคำถ้าจะถอดนะครับต้องถอดจากเหรียญอัลปาก้าถูกไหมครับ เหรียญอัลปาก้าชุบนิกเกิลเพราะฉะนั้นความคมของเหรียญเนี่ยจะ drop ไปชั้นหนึ่งแล้วแล้วถ้าเราถอดจากตรงนี้ออกมาอีกเนี่ยมันจะยิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นไอ้เส้นที่อยู่ลึกที่สุดเนี่ยที่อยู่ที่ผิวเนี่ยใต้ลายทั้งหลายเนี่ยมันจะไม่ติดมันจะไม่คมนะฮะอันนี้จุดเนี้ยสำคัญนะครับในกระบวนการผลิตเหรียญ
อืม อืม
นะฮะเพราะเข้าใจก่อนว่า พระนี่มีสองอย่างเก๊นะแกะพิมพ์ใหม่ก็เพี้ยนไปเลย
ครับ
กับการถอดพิมพ์เพราะฉะนั้นเหรียญนี้ถ้าจะเก๊เก๊จากการถอดพิมพ์ ต้นแบบหลักอย่างที่ผมพูดไงมันอัลปาก้ามันไม่มีหลักทฤษฎีนะครับ
ทีนี้หูด้านหลังเมื่อกี้ที่ทางฝั่งพี่ชนฤทธิ์อาจจะยังไม่ค่อยชัดในการที่จะพูดเรื่องนี้นะฮะ ห่วงหลังข้างบน ทางฝั่งของโอ๊ตก็บอกอันนี้มันมีบ่าขึ้นมาเพราะน่าจะ เหมือนกับถอดพิมพ์ออกมาแล้วก็เอาไปทำใหม่ อันนี้ป๋ามองไง
ความรู้สึกผมนะครับเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญถอด
ไม่ใช่เหรียญถอดนะ
ไม่ใช่เหรียญถอดครับ
อ่าฮะ
นะฮะถ้าถอดพิมพ์ในเหรียญนี้จะเบลอแล้วนี่คมชัดลึกหมดมีขนแมวยังอยู่เส้นสายยังอยู่ครบ ในความรู้สึกนะครับผมไม่เก่งเหรียญนะครับ
อืม ครับ
แต่ผมดูด้วยความรู้สึก
ฮะ
ฮะแต่เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญถอด
ครับ
นะครับ
ปัดได้แล้วครับ
ไม่ถอด
ไม่ได้ถอดออกมาฮะ
ไม่ถอดแน่นอน
ไม่ถอดคืองี้คุณหนุ่มไอ้ที่เราเห็นมาขอบเหมือนบนเหมือนว่าถอดอะไรกันมาจากหูเหรียญเนี่ยที่เราดูกันเนี่ย
เขาบอกว่ามันมีบ่ามีบ่าขึ้นมา
คือป่าเนี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูจากรูปเนี่ยเราจะคิดว่าเหมือนบ่าแต่ถ้าเราส่องจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดกับเวลาปั๊มเนี่ยมันมีครีบของทองคำอยู่นะหมายถึงว่าเป็นขอบที่เป็นเนื้อปิ้นอะไรก็แล้วแต่ มันเกิดการตะไบนะครับใช้ไอ้ที่ ตัวเก็บทองอ่ะนะฮะไปเก็บเหรียญอีกทีนึงอันนี้เห็นชัดเจนนะมีรอยแทงย้อนกลับนะครับพอแทงย้อนกลับเหมือนเนื้อพับขึ้นมามันก็เลยเห็นเหมือนจะเป็นขอบเป็นบ่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ อันนี้ในเชิงของการผลิตนะฮะการผลิตการวนการเก็บมากกว่า
ครับ
นะครับอันนี้มีเหตุผลอธิบายนะครับแล้วก็เอ๊ะทำไมบอกว่าความคมชัดอะไรไม่ได้ ปริมาตรของทองเนี่ยที่ใส่อันเนี้ยเวลาปั๊มนะฮะเหรียญเนี่ยเวลาปั๊มเนี่ย ส่วนที่ติดลึกที่สุดคือจมูกคือส่วนที่ลึกที่สุดของเหรียญถูกไหมครับเหรียญเนี่ยจมูกเนี่ยไม่ค่อยติดรัดประคตไม่ค่อยติดมือเนี่ยไม่ติดนะฮะ แล้วก็ตัวปลายจมูกของอาจารย์ทิมเนี่ยดูได้เลยนะครับหรือแม้กระทั่งหน้าผากเองเนี่ยไม่ลึกเพราะอะไร เนื้อทองคำเนี่ยมีปริมาตรมันน้อยมากจนกระทั่งมันวิ่งไปไม่เต็มพิมพ์ พอมันวิ่งไปไม่เต็มพิมพ์เนี่ยมันก็ทำให้ไอ้ความคมชัดอะไรต่างๆเนี่ยที่จะ 100% เหมือนเหรียญหนาเนี่ย ไม่ได้เพราะเนื้อวิ่งไปไม่ถึงนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญนี้ก็จะมีคุณลักษณะหรืออะไรที่ข้อทำให้เราตั้งข้อสังเกตได้อธิบายได้แต่ว่าในเชิงช่างเราก็ต้องหาเหตุผลมาเป็นตัวประกอบของเขา
ครับ
นะผมเองก็เคยทำเหรียญทำอะไรมาเยอะนะอันนี้เข้าใจกระบวนการนี้อยู่
ครับ
นะครับแล้วก็พอผมเทียบกับพวกอะไรต่างๆเหล่านี้ผมว่ามันมีเหตุมีผลของมันเองนะครับนะ
คือตอนนี้ที่ผมงงคืออะไรว่าผมงงมีอย่างมีคนส่งเข้ามาถอดพิมพ์ชัดเจนเนี่ยนี่เนี่ยถอดพิมพ์แน่นอนผมก็ยังงงว่าเอ๊ะเขาเห็นเหรียญจริงหรือยัง
เขาไม่เห็นเหรียญเลยเนี่ยพอผมส่องอยู่นะที่ผมพูดเนี่ยว่าเอ๊ะไหนเขาดูกันตรงนี้
คือเอาจริงๆเนี่ย ผมพยายามที่จะบอกว่าแบบผม จริงๆอันเนี้ยคือเป็น นะถ้าผมเป็นบอยนะผมจะแบบเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์แล้วให้ ไปดูยืนดูนะ <laughs> ว่า
เนี่ยมันมีรอยตะไบแต่งแล้วก็แทงกลับเนี่ยดูเนี่ยนะเนี่ยเห็นชัดเจนเลยมันแทง มันคือเกิดจากการกระบวนการช่าง
ฮะ
แล้วก็ถ่ายรูปแสงเงาเท่านั้นเองนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่เข้ามาดูใหม่ๆอาจจะไม่รู้วันนั้นเนี่ยเอาลองเปิดอีกทีดิวันนั้นที่โอ๊ตพูดถึงทางพี่ชนฤทธิ์อ่ะเอาเปิดดิ ขอบคุณทางฝั่งของพี่ชนฤทธิ์เพชรพันทองนะครับคือจริงๆแล้วแกเป็นประธานตัดสินโต๊ะหลวงปู่ทวดด้วย
ครับ
เนี่ยนะฮะแกบอกมาเนี่ยแกเข้าสายมานะครับคือแกตัดสินหลวงปู่ทวดเลยแล้วก็ทำหนังสือ เดี๋ยวอาจจะต้องขออนุญาตเอาไปให้แกดูซะหน่อย
ได้ครับ
ถ้ามีโอกาส นะ
ได้ครับ
จะได้ว่ากันไปจะได้สิ้นสงสัย
มีประโยชน์ต่อสังคมและสมควรอย่างยิ่งครับ
สมควรอย่างยิ่งนะ
ใช่ครับ
โอเคก็เชื่อถือใช่ไหม
เชื่อถือสิครับ
เชื่อถือนะโอเคเชื่อถือคนนี้นะโอเคอ่ะผมจะได้สบายใจอ่ะถ้างั้นพี่ชัยนฤทธิ์นะฮะเป็นประธานตัดสินโต๊ะหลวงปู่ทวด เดี๋ยวขออนุญาตเอาพระไปให้ดูนะครับพี่
ได้เห็นเนื้อไม่เท่ากันมีเนื้อพับ
นี่นะฮะ นี่พี่ธนิต
แค่นั้นเอง
โอ๊ตเขาเชื่อถือบอยก็เชื่อถือบอกว่าให้ทางพี่เป็นคนดู
ใช่ไหม เนี่ยแทงกลับ
อ่ะ พี่มองไง
ก็สรุปแล้วมันก็ที่ลงความเห็นที่หลายท่านครับผมก็น่าจะ ก็ว่าตัวตัดมันหนีไม่พ้นนะฮะว่าที่ตัวที่ชัดเจนมันก็ตรงนะฮะแล้วก็ ต้องว่ากันไปตามนั้นนะฮะ มันเหมือนกับอัปปาก้าที่เคยพูดไว้ ครับ
คือเหมือน
เหมือนกัน
แล้วเราบอกได้ว่าแท้หรือเก๊เนี้ยเราพูดได้ไหมฮะ
ก็ไป ตรงนี้ก็ผมในด้านที่วิเคราะห์ผมนะก็ต้องเปอร์เซ็นต์แท้สูง
เปอร์เซ็นต์แท้สูง
ครับครับ
คือที่ไม่อยากจะพูดเพราะว่าแท้เพราะก็เอาตรงๆเกรงใจโอ๊ตเหมือนกันเพราะเราก็รู้จักกัน
ครับ
หรือยังไงฮะ
เนี่ย
ก็
หรือยังไงครับ
เดี๋ยวเตรียมต่ออีกเพราะเตรียมไปเลย
เอาอาจารย์เทียมอาจารย์เทียมเชิญครับ
ถ้าแต่การวิเคราะห์ของผมจากการดูพระและประสบการณ์ของผมนะครับ
ครับ
ถอดไม่ได้หรอกครับ องค์นี้ต้องแท้ครับ
ไม่ใช่พระถอด